ตามภาษานักกอล์ฟครับ ของกองเต็มกลับมา ออกรอบกลับมาของเขิงไม่ต้องดูเห็นถุงลูกกอล์ฟนี่จอดได้ก่อนเลย นี่เป็นตัวอย่างที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ลูกน้องโทรบอกแต่กลางวันละ นะครับ ตัวนี้ ได้มา ใหม่นะครับ เป็นลูก ก็คือยังไม่แยกยี่ห้อครับโอ้โห น่าสนใจทีเดียว นะครับรอบนี้มาได้โอ้โหตัวนี้ตัวเทพบางคนไปทำลูกพัดคาราเว ตัวนี้ERC นี่มีลายขีดอย่างนี้ด้วย นะครับ ตัวนี้เราปล่อยให้ท่านเพื่อนๆกันนะครับนักกอล์ฟแบบไม่ต้องเลือกนะครับ อยู่ที่ลูกละ10 บาท นะครับ ราคานี้มีไม่เยอะจริงๆ เพราะช่วงนี้นักกอล์ฟต่างชาติเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ ลูกใหม่ก็ไม่ค่อยมี แต่นี่มันเงากิ๊กนะครับ10 บาทไม่แพงครับท่าน ผมบอกให้ได้เลยว่า ราคานี้ไม่แพงท่านจะใช้กี่ลูกท่านบอกมา ครับผม นี่ดูกันชัดๆ ลูกสีลูกขาวราคาเดียวกัน นะครับของอย่างอื่นกองไว้ก่อน แมสเมิร์ดแล้วก็มีนะครับ ทิชชู่ยังมีเลย